สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Macbook Air นะครับ เครื่องที่ลูกค้านำมาให้กับ ทางร้าน แก้ไขนะก็คือ เครื่องลูกค้า เข้า OS ไม่ได้นะครับ ค้างที่หน้าโลโก้นะครับ แต่มันจะค้างอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ ลง OS ใหม่เพื่อและแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลูกค้าบอกว่าเครื่องช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองเปิดเทสกันนะครับ อันนี้ก็เข้าหน้า OS ได้ปกติแล้วนะครับ เรามาเทสกันนะครับ กล้องใช้ได้ปกตินะครับผม ลองเข้าเบราว์เซอร์กันนะครับ เข้าเบราว์เซอร์ได้ปกตินะครับ เราจะมา test เสียงกันนะครับ
คิดถึงตอนนั้นน่ะร่างกายก็กลับมาหา ก็ด้วย
เสียงเพิ่มลดได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เสียงเข้าเบราว์เซอร์ได้ เพิ่มแสงลดแสงได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แสงคีย์บอร์ดก็ใช้ได้ปกตินะครับ อาการโดยรวมปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี MacBook Notebook นะครับ ที่มีปัญหาเข้า หน้า OS ไม่ได้ หรือว่าเป็น notebook เข้าหน้า Windows ไม่ได้ก็สามารถนำเครื่องเข้ามาให้กับทางร้าน Smile IT ของเรา ตรวจเช็คและแก้ไขได้นะครับ และเนื่องในตอนนี้นะครับผมสถานการณ์โควิดนะครับ ทางร้าน Smile IT ของเราเปิด สาขาเดียวนะครับ ก็คือที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ สะดวกก็สามารถนำเครื่องเข้ามาโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สะดวกก็ สามารถ ฝากแมสหรือไลน์แมน เพื่อนำเครื่องเข้ามาให้กับทางร้านตรวจเช็คแก้ไขได้นะครับ วันนี้ช่างแอม ก็ขอจบคลิป MacBook Air ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ